เท่าที่ลองรับประทานอาหารญี่ปุ่นหลาย ๆ ที่แล้วก็มาเทียบกับ Nigiwai เองครับรู้สึกว่า Nigiwai เนี่ยจะมีการปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยทำให้คนไทยเข้าถึงง่ายทานง่ายแล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลกับวัตถุดิบลูกค้าที่มาทานค่อนข้างจะชมกันแทบจะ 100% เลยว่าวัตถุดิบมีความสดมีความสะอาดแล้วก็รสชาติอาหารโอเค สวัสดีครับครับชื่อการนะครับเป็นนักลงทุนของ Nigiwai Shabu และบุฟเฟ่สาขาสายไหมครับ ส่วนตัวครับเป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็ไปประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเราจะชอบไปทานอาหารญี่ปุ่นจากต้นตำรับของเขาอะครับทีเนี้ยเราได้มีโอกาสไปทำงานที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ไปเจอ Nigiwai บุฟเฟ่แล้วก็ชาบูที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปลองรับประทานดูแล้วรู้สึกว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่ใช้ครับมันค่อนข้างพรีเมียมแล้วก็รสชาติก็ถูกปากคนไทยก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยครับติดต่อไปทางแบรนด์แล้วก็แจ้งว่าเราสนใจจะเปิดแฟรนไชส์ที่สาขาสายไหมครับ เจอผ่าน Facebook ครับน่าจะเป็น ad โฆษณาของ Nigiwai ยิงมาครับ ไปลองทานที่ขอนแก่นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างพรีเมียมค่อนข้างโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการมาคุยกับตัวเจ้าของแบรนด์นะครับรู้สึกว่าระบบการทำงานของแบรนด์นะครับช่วยเข้ามา support เราได้เยอะเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนมีงานทำหลายๆอย่างครับทำเยอะพอได้คุยกันรู้สึกว่าตัวที่เข้ามาช่วย support นะครับน่าจะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นพวกทีม support ระบบหลังบ้านหรือว่าระบบการบริหารจัดการในครัวครับ เป็นในเรื่องของรสชาติครับเพราะว่าเท่าที่ลองรับประทานอาหารญี่ปุ่นหลาย ๆ ที่แล้วก็มาเทียบกับ Nigiwai เองครับรู้สึกว่า Nigiwai เนี่ยจะมีการปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยทำให้คนไทยเข้าถึงง่ายทานง่ายแล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลกับวัตถุดิบครับ feedback จากลูกค้าหลักๆเลยก็จะมี2เรื่องครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบนะครับลูกค้าที่มาทานค่อนข้างจะชมกันแทบจะ 100% เลยว่าวัตถุดิบมีความสดมีความสะอาดแล้วก็รสชาติอาหารโอเคอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของงานบริการนะครับอันนี้ก็ต้องชมไปยังทีม support หรือว่าทีม training ที่ช่วย train พนักงานนะครับทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจเวลาเข้ามาใช้บริการในสาขาครับ แพ็กเกจในร้าน ที่สาขาสายไหมนะครับจะมี6ราคาครับจะเริ่มต้นจาก299 บาทไปจนถึง 2,039 บาทนะครับส่วนมากเท่าที่เราลองเปิดดูมาสักระยะหนึ่งครับลูกค้าที่อยู่แถวละแวกนี้ครับละแวกสายไหมจะรับประทานตั้งแต่แพ็กเกจ700 ขึ้นไปเลยครับจะเรียกว่าตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงพรีเมียมเลยครับ จริงๆก็ประทับใจแทบทุกเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าจะประทับใจจริงๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของทีมเซตใช่ครับที่ช่วยเข้ามาในช่วงแรกของการเปิดร้านนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทีมเซตช่วยเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างเยอะหลังจากที่ทำงานด้วยกันนะครับก็รู้สึกว่าอะไรที่ทางสาขารู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือว่าทางสาขาอยากจะปรับอันนี้ครับรู้สึกว่าเราคุยกับแบรนด์ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สามารถปรับให้ตามความต้องการของทางสาขาได้ครับ ครับก็จะแนะนำนักลงทุนท่านอื่นนะครับถ้าสมมติว่าสนใจแฟรนไชส์ไหนสักอันหนึ่งเนี่ยอาจจะแนะนำให้ลองไป test ดูก่อนว่ารสชาติอาหารหรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ product มันโอเคกับเราไหมนะครับอย่างแรกแล้วก็อย่างที่2ก็อาจจะศึกษาในเรื่องของระบบทีม support ระบบหลังบ้านว่ามีการบริหารจัดการหรือว่ามีการ ช่วยเหลือทางหน้าสาขาได้ดีแค่ไหนครับถ้าใครสนใจลงทุนเป็นอาหารญี่ปุ่นก็อาจจะแนะนำเป็น Nigiwai ครับเพราะว่า ระบบ support ค่อนข้างโอเคแล้วก็ติดต่อแบรนด์ได้ง่ายครับ ร้าน Nigiwai Shabu Buffet สาขาสายไหมนะครับอยู่ระหว่างซอยสายไหม 73 กับซอยสายไหม 75 นะครับตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหมนะครับเยื้องๆกับสายไหมเวนิวติดถนนใหญ่เลยครับหาไม่ยากยังไงก็เชิญชวนกันมารับประทานเยอะๆนะครับแล้วว่าทางสาขาเนี่ยครับจะออกโปรโมชั่นใหม่ๆเรื่อยๆให้ ถูกปากแล้วก็ถูกใจคนละแวกนี้นะครับยังไงเชิญชวนกันมาทานเยอะๆนะครับขอบคุณครับ